โปรเจกต์เจ็ด เคลียร์โปรเจกต์ เรื่องประมวลกฎหมายอาญาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ประมวลกฎหมายอาญากับความเชื่อมโยงพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองห้าศูนย์สอง ประมวลกฎหมายอาญาด้านความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ได้อธิบายในพระราชบัญญัติดังข้างต้น จะเชื่อมโยงกับความผิดขององค์การหรือหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองห้าศูนย์สอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานความผิดยักยอกทรัพย์ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ กรรโชกผู้เสียหาย การเรียกรับสินบน หรือรับสินบนก่อนเป็นเจ้าพนักงาน เทคนิคและวิธีการทางด้านการพิจารณากฎหมายอาญา หลักเกณฑ์ในการที่บุคคลหนึ่งจะถูกรับผิดในการกระทำผิดทางอาญาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบที่ได้อธิบายไว้ในบทบัญญัติของกฎหมาย หรือเป็นระเบียบวิธีการทางด้านกฎหมายในการตัดสินและวินิจฉัย ให้เป็นไปตามพฤติการณ์และวิญญูชนในการพิจารณา ที่มีรูปแบบตามองค์ประกอบสามอย่าง ได้แก่ หนึ่ง การกระทำครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติ แบ่งออกเป็นแนวทางได้แก่มีการกระทำมาตรา ห้าสิบเก้า บัญญัติว่าบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำการกระทำหมายความว่าการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการไม่เคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึก กล่าวคืออยู่ภายใต้บังคับของจิตใจ
สอง การกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด สาม การกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษ เมื่อครบองค์ประกอบทั้งสามอย่างนี้แล้ว บุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องรับผิดในทางอาญาและต้องได้รับบทลงโทษและอัตราโทษตามที่กฎหมายกำหนด แต่ละบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายอาญา โดยอิงตามความผิดในประมวลกฎหมายอาญา อาญาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ที่จะอธิบายตามหลักมาตราที่เกี่ยวข้อง และพบเจอในปัจจุบันมากที่สุด และมีแนวโน้มในการออกข้อสอบข้าราชการพลเรือน มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ฐานความผิดเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย อัตราโทษต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ฐานความผิดเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่น อัตราโทษต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท หรือประหารชีวิต มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ฐานความผิดเจ้าพนักงานเรียกรับสินบนหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองและผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ อัตราโทษต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท หรือประหารชีวิต มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ฐานความผิดเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่เกี่ยวกับทรัพย์ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ เทศบาล สุขาภิบาล หรือเจ้าของทรัพย์ อัตราโทษต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท แนวข้อสอบความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการข้อง่าย หนึ่ง นายชัยพลทหารเรือประจำการมีหน้าที่เป็นพลขับรถยนต์ของราชการทหารเรือ จึงเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการใช้และรักษาน้ำมันรถที่จำเลยทำหน้าที่ขับ แต่นายชัยยอมให้บุคคลอื่นดูดเอาน้ำมันในรถไป แล้วรับเงินจากบุคคลนั้นเป็นค่าตอบแทนเอาเป็นประโยชน์ส่วนตัว นายชัยต้องรับผิดฐานความผิดใด เฉลยคำตอบ คอควาย ฐานความผิดเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ เนื่องจากการกระทำของนายชัยครบองค์ประกอบทั้งภายนอกและภายในของความผิดโดยมีเจตนาพิเศษตามวรรคหนึ่ง คือเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและผู้อื่น และนำไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวด้วยการไปเบียดบังน้ำมันของทางราชการ จึงผิดในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นายกทราบว่านางลตกลงขายที่ดินแก่นายพบุตรเขยของนายกในราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาท แต่มีการปลอมแปลงลายมือชื่อของนางลในใบเสนอราคาขายที่ดินดังกล่าวเป็นเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แล้วนำไปยื่นต่ออบต.ตูมใต้พร้อมกับใบเสนอราคาเจ้าของที่ดินอีกสองแปลง ซึ่งเสนอราคาถูกกว่า และเมื่อคณะกรรมการจัดซื้อเห็นสมควรซื้อที่ดินของนางลและนายกในฐานะของนายกอบต.ตูมใต้ ก็ได้อนุมัติให้จัดซื้อที่ดินดังกล่าวในราคาภายหลังการต่อรองแล้ว ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท สูงกว่าราคาที่นางลต้องการขาย สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และเมื่อหักค่าภาษี ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท คงมีส่วนต่างเป็นประโยชน์แก่บุตรเขยของจำเลย สามแสนหกหมื่นแปดพันหกสิบ บาท การกระทำของจำเลยจึงเป็นการเอื้อประโยชน์แก่บุตรเขยของจำเลย นายกจะมีความผิดฐานใด และต้องได้รับโทษในการกระทำความผิดในข้อใด เฉลยคำตอบ ขอไข่ ฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต ซึ่งต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท เนื่องจากนายกแสวงหาผลประโยชน์ในหน้าที่โดยมิชอบ เป็นเหตุให้อบต.ตูมใต้ได้รับความเสียหายต้องซื้อที่ดินในราคาที่สูงกว่าเท่าที่ควรจะเป็น จำเลยจึงมีความผิดฐานเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทรัพย์ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ อันเป็นฐานความผิดเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่เกี่ยวกับทรัพย์ในการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด